และสิ่งหนึ่งที่ผมดีใจมากๆกับซิงเกิลนี้นะครับก็คือการได้เห็น Wonderframe กับมิลลินี่แหละได้มาร่วมร้องเพลงด้วยกัน ส่วนอีกคู่ที่แบบเซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์มากๆนั่นก็คือคู่ของหยิ่นวอร์นั่นเองนะครับ โอเคหลังจากที่ฟังเพลงตาแตกจบแล้วนะครับบอกได้เลยว่า ดี มันดีมากจริงๆซึ่งมันคือมันดีตั้งแต่ที่เรารู้ว่ามิลลิเนี่ยได้มาร้องเพลงกับ Wonderframe แถมยังได้ featuring กับหยิ่นวอร์อีกด้วยอ่ะดีมากๆแล้วก็แบบเราเองเราเป็นคนที่ ไม่เคยผิดหวังกับค่าย YUPP จริงๆต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในช่วงหลังๆมาเนี่ยค่าย YUPP เนี่ยปล่อยซิงเกิลออกมาแบบแทบจะทุกสัปดาห์เลยอ่ะมีซิงเกิลให้เราฟังเยอะมากแล้วแบบทุกซิงเกิลเนี่ยแบบแทบจะไม่ผิดหวังเลยนะถ้าเรารู้สึกได้ว่าในทุกๆซิงเกิลที่ค่าย YUPP ปล่อยมาคือแบบมันดีจริงๆแล้วแบบดีมากแล้วแบบเพลงที่มีมิลลิมา featuring ด้วยคือแบบ ดี ถ้าส่วนตัวผมแล้วนะผมรู้สึกว่าทั้งสี่คนเนี่ยร้องออกมาได้แบบเป็นสไตล์ของตัวเองชัดเจนมากๆอ่ะทั้งของมิลลิเองอ่ะสมัครมิลลิเองเนี่ยเปิดหัวมาด้วยแบบประโยคที่แบบ เป็นประโยคเด็ดอีกแล้วอ่ะเป็นเจ้าแม่แบบ wording จริงๆคือแบบปล่อยซิงเกิลไหนออกมามันก็จะแบบมี wording ที่แบบเป็นเอกลักษณ์และแบบทุกคนก็ต้องพูดตามอ่ะอย่างเพลงนี้ตอนประโยคแรกที่เปิดออกมาที่ร้องว่า
สิเวลาสงขลาปัตตานีแฟนตาซีภูเก็ต
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเนี่ยคนก็ต้องพูดกันแน่ๆเลย และจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นมากๆของมิลลิก็คือการที่แบบน้องร้องบนแบบ trap type beat อ่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเขาเรียกว่า trap type beat หรือเปล่าแต่เรารู้สึกว่า มันจะมีดนตรีอย่างเงี้ยในทุกๆซิงเกิลที่น้องร้องอะแล้วแบบมันเข้ากับน้องมากคือการที่แบบน้องได้โชว์เสียงได้โชว์ความเป็นแบบแรปสไตล์มิลลิอ่ะเออมันทำให้แบบเพลงมันออกมาดีจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าใครอ่ะลองไปฟังดีๆอ่ะมันจะมีจังหวะ beat อย่างเงี้ยแทบจะทุกซิงเกิลของมิลลิเลยไม่ว่าจะเป็นสุดปังหรือพักก่อนนะครับก็จะมีแบบ sound เพลงมี beat อย่างเงี้ยอยู่ในเพลงอยู่ตลอดเวลาส่วน Wonderframe นะครับก็ต้องขอชื่นชมมากๆแล้วก็ต้องขอยกเครดิตความดีความชอบของเพลงนี้ให้ Wonderframe แบบเต็มๆเลยนะเพราะว่าเพลงนี้เป็น Wonderframe เนี่ยทั้งร้องทั้งแรปและแถมแต่งเพลงนี้ด้วยนะครับก็คือแบบไม่ได้แต่งให้ตัวเองอย่างเดียวนะยังแต่งให้หยิ่นวอร์แล้วก็มิลลีอีกด้วยอ่ะคือเราว่าแบบเฮ้ย Wonderframe คือความสามารถคือ สุดจริงๆอ่ะคือตั้งแต่ที่เราได้ติดตามผลงานของ Wonderframe มาเรารู้สึกว่าโหน้องเป็นคนหนึ่งที่มีการพัฒนาในตัวเองแบบเยอะมากๆเราจะเห็น Wonderframe เนี่ยแทบจะไม่หยุดนิ่งเลยครับแบบเราจะได้ยินอะไรใหม่ๆจาก Wonderframe ตลอดเวลาอย่างซิงเกิลนี้เองอ่ะคือการที่ Wonderframe ร้องแบบแรปที่แบบ แรปรัวๆอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าการแรปรัวๆอย่างนั้นนะเขาเรียกว่าอะไรแต่แบบเราก็ไม่เคยเห็น Wonderframe ร้องในซิงเกิลไหนของตัวเองมาก่อนเลยครับซึ่งมาร้องในซิงเกิลนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ย Wonderframe ทำได้ว่ะคือเราเคยได้ยินแต่มิกกี้มีนาที่ร้องในแบบสไตล์นี้พอมาเป็น Wonderframe ร้องเฮ้ยน้องเจ๋งคือร้องได้เจ๋งแล้วแบบเออทำได้ Wonderframe ก็ทำได้คือยอมรับจริงๆครับว่าแบบ น้องแบบพัฒนาตัวเองพัฒนาความสามารถของตัวเองได้แบบดีเยี่ยมมากๆเลย และสิ่งหนึ่งที่ผมดีใจมากๆกับซิงเกิลนี้นะครับก็คือการได้เห็น Wonderframe กับมิลลินี่แหละได้มาร่วมร้องเพลงด้วยกัน ซึ่งแอบหวังอยู่แล้วนะว่าแบบทั้งสองคนเนี้ยเมื่อไหร่จะมีซิงเกิลออกมาด้วยกันนะครับเพราะว่าจริงๆถ้าในประเทศไทยเนี่ยนักร้องแรปเปอร์ผู้หญิงสองคนที่ผมชอบมากๆเลยนะครับก็คือมิลลิกับ Wonderframe นี่แหละเรารู้สึกว่าน้องสองคนมีสไตล์ที่ชัดเจนมีแนวทางเป็นของตัวเองแบบชัดเจนมากๆแล้วเราชอบแนวทางของทั้งสองคนน่ะพอได้รู้ว่าทั้งสองคนเนี่ยมาร้องเพลงในซิงเกิลเดียวกันน่ะคือดีใจมากคือตอนที่เห็น teaser ปล่อยออกมาคือแบบว้าวเลยอ่ะคือแบบโหนั่งดู teaser แบบหลายรอบมากแล้วแบบ เฮ้ย ในที่สุดฝันของเราก็เป็นจริงแล้วที่แบบจะได้ฟังสองคนนี้แบบมาร้องในเพลงเพลงเดียวกัน ส่วนอีกคู่ที่แบบเซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์มากๆนั่นก็คือคู่ของหยิ่นวอร์นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับผมเองผมก็เคยได้ติดตามผลงานของน้องๆหยิ่นวอร์เนี่ยเหมือนกันนะโดยเฉพาะวอร์ที่เคยปล่อยซิงเกิลวอร์แวร์ออกมาคือตอนนั้นคือดังมากแล้วเราก็แบบเฮ้ยทำไมคนคนนี้ถึงแบบมีเสน่ห์มากๆเวลาร้องเพลงแล้วแบบหน้าตาของวอร์นี่คือทำไมมันแบบชวนให้มองตลอดเวลาเลยจริงๆยิ่งพอมาอยู่ใน เอ็ม วี เอ็ม วี เนี่ยคือเราแทบจะแบบโดนวอสะกดมากๆเลยอันนี้แบบไม่แน่ใจว่ามีใครเป็นเหมือนผมบ้างหรือเปล่านะคือจังหวะช็อตที่ กล้องซูมไปที่วอครับแล้วแบบตอนที่แบบวอล้มลงไปแล้วแบบเป็นสบตากับหยิ่นอะคือแบบโห และบวกกับเสียงของวอที่แบบหืมนุ่มมากคือแบบนี่มันเทพบุตรชัดๆเลยอะคือแบบ คือแทบจะแบบโอ้โหเราแบบเองเราแรงแบบละลายไปเลยอะคือพอหลังจากฟังเพลงนี้จบนะครับก็ต้องแบบแอบกลับไปดูวอลแวร์แอบกลับไปดูผลงานเก่าๆของวอลอีกครั้งนึงคือเอาละโดนโดนตกอีกแล้วเราอะ ก็ต้องถือว่าเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งซิงเกิลที่แบบน่ารักมากคือน่ารักทั้งตัวเพลงน่ารักทั้ง เอ็ม วี โดยเฉพาะแบบ เอ็ม วี คือแบบฮามากคือ เอ็ม วี นี้เราให้แบบ เอ็ม วี พี กับมิลลิจริงๆนะต้องแบบให้คำว่า เอ็ม วี พี ด้วยนะคือแบบจะได้เข้ากับเกม Free Fire ไงเพราะว่าแบบมิลลิคือแบบฮาแล้วแบบโจ๊กมากจังหวะที่เราชอบมิลลิมากๆคือจังหวะที่แบบ Wonderframe ร้องแล้วอะแล้วแบบมิลลิก็แบบ แบบทำหน้าแบบลอยตาลอยตาคือชอบมากและอีกช็อตหนึ่งของมิลลิที่แบบสายตาสาววายมันชัดมากก็คือช็อตที่แบบวอกับหยิ่นที่แบบสบตากันคือแบบอืม คือหน้าแบบ นี่ <laughs> คือลองดูแล้วกันนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งซิงเกิลส่งท้ายปี สองพันยี่สิบ ที่แบบน่ารักอมยิ้มมากๆเลยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบการ react เอาไว้เท่านี้ก่อนไว้ยังไงครั้งหน้าจะมา react อะไรอีกอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับยังไงใครดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะยังไงวันนี้ผมไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ